ยินดีต้อนรับสู่ช่องมินนี่แอนเมเม่นะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาที่ตลาดโกสุมรวมใจ มาหาวัตถุดิบทำกุ้งปิ้งแล้วก็ทำ ผักนะคะ
มินนี่ได้อะไรมา
กุ้ง
ขอดูหน่อย
1 กิโล 300ค่ะ
เมเม่ได้อะไรมา
ค่ะ
ได้ผัก โอเค กลับบ้านไป กลับบ้านไปทำอะไร
ไปทำผักกับกุ้งกัน
โอเค ไป
Let's go ได้ค่ะ เราจะมาย่างกันเลยค่ะ
แล้วก่อนย่างเราทำยังไงกับกุ้งคะ
นำกุ้งไปเสียบไม้ดังนี้นะคะ
ขอดูหน่อย สักสองไม้
ตัวใหญ่มาก
เอากุ้งมาเสียบไม้เพื่อให้อะไร สวยงามน่ากิน
ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้เราเปิดไฟ
เปิดไฟเลย
เราใช้เตาไฟฟ้า
ก็หลังจากที่เราทำกุ้งเสร็จไปรอบสองนะคะ เราก็จะมาเอาขึ้นกันค่ะใช่ไหมแม่ ขึ้นแบบมืออาชีพ
น่ากินไหมคะแม่แม่
น่ากินสุดๆแถมกลิ่นหอมด้วย
หรอ
กินเหมือนกุ้งค่ะ
อยากกินแล้วอ่ะ
แม่แม่
ก็จบคลิปกันแค่นี้นะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ส่งต่อให้คนที่คุณรู้จัก บ๊ายบาย
เมเม่บ๊ายบายยังคะ